สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพาดูหลวงปู่หลิวอีกกล่องหนึ่งนะที่ผมจัดมานะฮะ รุ่นวาสนารวยไม่หยุดแหละ วัดศรีแยกเจริญผลนครปฐมนะครับหลวงปู่หลิวนี่นครปฐมรุ่นเต่านะฮะ อันนี้จัดสร้างโดยปี 66นี่เอง อันนี้เป็น ทองทิพย์พ่นทรายนะครับ ขอบขาแดงทึบ หน้ากากเงินจะสร้าง9เหรียญนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นหน้ากากเงินอ่ะ อันที่ผมมีก่อนนั้นก็ เลขโค้ด1ใช่ไหมอันนี้เป็นหน้ากากเงินสวยเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อันนี้เลขโค้ด9นะครับ เห็นไหม เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะ แต่เป็นรุ่นพิเศษ นำเลิกหน้ากากเงิน ตอกเลขโค้ด9นะ อันนี้ผมก็เก็บนะครับ <laughs> สวยอยู่นะ ผมว่าสวยสวยสวย ผมชอบเลขโค้ดเดียวแหละ กว่าจะหาเจอเนาะ มันก็จะมีหน้ากากเงินหน้าหลังลงยาหน้าลงยาหลังอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ย เป็นหน้ากากเงินหน้าไม่ใช่หลังนะครับ ถ้าเป็นหน้ากากเงินหน้าหลังแล้วเลขโค้ด9นี้โหผมว่าราคาพุ่งนะเอาจริงๆ แค่หน้ากากเงินก็ เปิดก็เท่าไหร่แล้ววะ300บิตละ100อ่ะ เอาจริงๆ อันนี้ได้มาไม่แพงครับ แต่ก็แพงอยู่เมียด่าอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้แหละ อันนี้คือ หน้ากากเงินที่ผมสะสมไว้นะ อันนี้คือหลวงปู่หลิวที่ผมสะสมไว้ ประมาณนี้แหละครับ